ข้าฮองตงมาแล้ว
ท่านก็คือฮองตงเหรอ
รู้ชื่อข้าแล้วยังกล้ามาอีกเหรอ
กลับไปเถอะ ท่านแก่แล้ว
อ้าว
เงาของข้าจะไม่สังหารคนแก่
<laughs> เคยได้ยินคำว่าขิงยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ดหรือเปล่าล่ะตราบใดที่มีข้าอยู่เจ้าไม่ได้เข้าเตียงสาหรอกเฮ้ย
ฮองตง ข้าอุตส่าห์ไว้ชีวิตเจ้าแล้ว ยังกล้ามาอีกเหรอ
ก็ข้าเป็นแม่ทัพก็มีหน้าที่รับมือข้าศึกยอมตายไม่ยอมแพ้ตราบใดที่ข้ายังอยู่แล้วก็ท่านอย่าหวังจะเข้าเมืองเตียงสาได้เลย
<laughs> ท่านสูงอายุก็จริง
ย้ำอีกแล้ว
แต่เป็นแม่ทัพที่ยึดมั่นในหลักการ ก็ได้ ข้าจะสงเคราะห์ให้เองเชิญเข้ามาเลย
ระวังให้ดีไม่ต้องมาสงเคราะห์ข้า